สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนอทำมาสคอตนะตัวใหม่ มาเรามาดูแอปที่เราจะใช้กันดีกว่าแอปนี้นะ อวตารอะไรไม่รู้ Face Face อะไรสักอย่างไม่รู้นะแอปนี้นะอวตารนะ กดเข้าไปเลย รูปคนเนี่ย ไปโหลดใน Play Store นะ มีเยอะนะ ใช่ อืม เลือกได้ตามสบาย ตาค่ะ อืมนี่เป็นไรนะ แก้มหรือว่าขอบตาก็ไม่รู้นะ ก็ตกแต่งไปนะ อ่าดูไปเรื่อยๆนะได้ไม่นานมานี้ <laughs> ต่อไปเราไปดูที่ผม มันไม่สวยอ่ะ มีให้เลือกแค่นี้หรอ อืมน่ารัก อุ้ยอันนี้น่ารัก นี่ค่ะเป็นมาสคอตได้เลยนะ อ้าว อุ้ยรู้สึกน่ารักขึ้นเลยอ่ะ นี่แหละ <laughs> จับใส่จริงๆต้องจับใส่เป็นสีเดียวกันเลยนะ นี่ไงน่ารักขึ้นแล้ว เย้ ถูกไหมมีกูไหม ออกแนวประหลาด นี่ สีมันจะดูแบบ ล้ำไปไหม นี่อันนี้น่ารักนะ ต่อไป เดี๋ยวขอดูทรงผมก่อนนะเยอะอยู่ เสื้อผ้า สวย โอเค เอาสี เฮ้ยนี่สวย นี่นี่สวย ชอบชอบชอบเอาเลย ต่อไปนะ นี่แว่นเหรอ เราไม่เอาแว่นหรอ เดี๋ยวขนตาแป๊บนึง ตาเราเลือกแบบนี้จะเอาเป็นสี นี่น่ารักนะ กุ้งกิ้ง ปีเอาไหม เอาดีไหม เอาดีกว่านะ อืมสีสีแดงไม่ชอบนะ เอา ปีสีนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ <laughs> ไม่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้นะ มือนะจะทำรูปร่างแบบไหนแล้วแต่นะ ที่ทำอย่างนี้มันดู work กว่าไหม โอเคค่ะ <laughs> น่ารักนะ ต่อไป เราก็กดเอาไปสุดท้ายเลยเนาะแล้วแต่ทุกคนจะตกแต่งแบบไหนไม่จำเป็นที่ต้องตกแต่งเหมือนเรานะ เลือกเลยว่าจะแบบไหน ที่นี่ดีไหม อืมไม่สวยอ่ะ ที่เนี่ยแหละ แล้วก็กดเซตนะคะเราจะเห็นนะคะใกล้ๆเนี่ยไอ้ใกล้ๆหัวเนี่ย มันจะเห็นคำว่าอ่าแชร์เซตโพสเนี่ย กดเข้าไปที่โพส เอา ไม่เอาไม่เอา กดไปดีนะมันก็จะขึ้นว่า อย่างแล้วขึ้นแล้ว กด บีเซตอะไรเงี้ยก็กดโอเคเสร็จแล้วนะ กดเข้าไปดูที่แกลเลอรี่ได้เลย แน่ ดูเลยนะ อ่าดีใจจังเลยวันที่ยี่สิบสี่วันเกิดฉัน อ่าดู อืมหาย น่าจะไม่มีอ่ะ ไม่ดูนะ มันทำไมไม่มีอ่ะ น่ารักนะ อันนี้ตกแต่งเล่นเฉยๆ มันเป็นอะไรก็ได้ ช่างมันเถอะ ก็ตกแต่งไปงั้นนะ ก็จะส่งรูปภาพไปทางไลน์นะ ส่งไปที่พี่ลี พี่ลีไว้นะไปกดติดตามเขาด้วยนะ นะ โอเค ส่งไปแล้วเย้เย้เย้ อ่านี่นี่นี่ มาสคอต อะไรไปที่ห้องสนทนาเลย นี่ เหรอ ก็ มันจะเซ็ตยากนะจัดเก็บนั่งเลย แบบนี้นะ ถึงจะน่ารัก อ๋อ ก็มันไม่มีอะไรมากแล้วนะ ก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ บ๊ายบาย